ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์นะคะ เป็นเช้าวันที่พี่เพ็ญต้องเตรียมสินค้าไปขายที่ตลาดกรีนมอลล์และตลาดเขียวอบจ ก็วันนี้พี่เพ็ญได้มาเตรียมสินค้าก็คือต้นพันธุ์พันธุ์พันธุ์ต้นไม้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ อันที่เห็นในภาพนี้ก็คือ อัน ล็อตนี้พี่เพ็ญจะเตรียมไปขายค่ะ อันนี้เป็นเบอร์สามต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยพี่เพ็ญจัดเตรียมไปราวๆยี่สิบต้น ก็ จะเป็นอาทิตย์ ที่สองที่ได้เปิดตลาดนะคะ ก็จะดูผลตอบรับจากลูกค้า อันนี้พี่เพ็ญ ขายในจังหวัดตัวเองนะคะ คือซื้อไปเลยปลูกเลย พี่เพ็ญก็เลยไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ให้ เขากิ่งก้านยาวกว่านี้ค่ะ จริงๆจะทิ้งไว้กิ่งก้านยาวกว่านี้ยังไงก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่างนี้ก็รอดร้อยเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ กิ่งก้านเขาก็จะเนี่ยค่ะ สังเกตดู เห็นไหม แต่กิ่งก้านขนาดนี้ถ้าปลูกไม่รอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว <laughs> นะ แล้วก็ทีนี้พี่เป็นก็ของอันนี้ของเอ่อ ลูกค้าที่สั่งมาทางเฟซอ่ะ เห็นเข้าไปดูแล้ว น่าจะเป็น รุ่นเดียวกับพี่เพนนะคะเอ่อท่านเป็น ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวก่อน แต่แฟนท่านเป็นคนทักมาสั่งนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์สองนะคะ เห็นไหม ต้นเบอร์สองกับเบอร์สามนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ เบอร์สองนี้จะใหญ่เห็นไหมคะ ต้นใหญ่ พี่เบนขายต้นละสองร้อยนะคะสำหรับต้นเบอร์สอง คือเขาจะนิ่งแล้วค่ะอ่ะตัวนี้พี่เพนได้ซื้อมาจากขอนแก่นนะคะ อ่าตัวนี้จะนิ่งแล้วและเอ่อหน่อจะใหญ่กว่าค่ะ แล้วก็ คือถ้าแต่งกิ่งสางกอดีๆ ก็โอเคเลยค่ะ หน่อดก สี่ถึงห้าหน่อต่อกิโลค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นของเพื่อนอีกคนนึงที่กล้องของเพื่อนกล้องเพื่อนสวคนะคะ สั่งไว้สี่ต้นก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้เลย ก็ขอบคุณมากๆเลย ส่วนมาบอรี่ก็เป็นของ น้องในเฟซอะค่ะ เดี๋ยวเขาน่าจะมารับนะคะ ก็เลยมาเตรียมสินค้าเพื่อที่จะจัดส่งให้เขา ก็สำหรับดอกต้นไม้พี่เพนว่าจะเอาต้นเชอรี่ไทยไปสักสามต้น แต่ ปัญหาคืออาทิตย์นี้แตงโมของน้าออกพอดี ต้องเอาแตงโมไปก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเอาไปได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเชอรี่ไทย ที่พี่เพนตอนกิ่งแล้วก็จะประมาณนี้ ก็ต้นละร้อยนะคะ พร้อมได้กินเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ มาเอาไปได้เลย ต้นละหนึ่งร้อยบาทปลูกปุ๊บได้กินเลย ช่วงฤดูนี้เปิดเทอมเดี๋ยวเปิดเทอมถ้าไม่มีโควิดนี้จะเปิดเทอมพี่เพ็ญก็จะได้เก็บพวกนี้แหละค่ะ ขายมีรายได้เสริมใหม่นิดหน่อย ก็ปนๆกันไปอะค่ะ ก็สำหรับโรงเรือนที่ทำไปก็ไม่รู้ยังไงนะคะ ก็พี่เพ็ญถือว่าโอเค แต่ว่ายังไม่ได้วางสินค้า เพราะว่าพี่เพ็ญจะเอาไอ้ตัวไวนิลมาปูด้านล่างก่อนเนาะ กันพวกรากของต้นพืชมันแทงลงพื้นแล้วก็ เวลาดึงไปปลูกอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่มีผลกระทบกับ รากของเขาเนาะเราจะได้เอาไปง่ายๆ ก็ สำหรับ น้องๆหรือพี่ๆท่านใดที่อยากเอาไผ่บงหวานไปปลูกก็เบอร์พี่เพ็ญนะคะ ก็ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสองค่ะ ก็ติดต่อมาได้เลย ไอ ดี ไลน์ก็คือตัวนี้แหละค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าในเมืองสุรินทร์ถ้ารอได้หน่อยก็พี่เพ็ญก็จะจัดส่งให้ถึงบ้านเลย แต่ถ้ารอไม่ได้ก็มารับเองที่ตลาดได้ค่ะเสาร์อาทิตย์พี่เพ็ญไปทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ก็ยังไงก็ฝากเกษตรน้อยๆตัวนี้ไว้ด้วยฝากช่อง YouTube ของพี่เพ็ญด้วยค่ะ เพ็ญดวงฉ่ำนะคะ กดไลค์กด Subscribe พี่เพ็ญด้วย เป็นเกษตรที่ทำจริงปลูกจริง แล้วก็ลงทุนจริงจริงค่ะ <laughs> ก็สำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะคะ ก็วันนี้แต่เช้าทานกาแฟดำค่ะ แต่เช้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพ็ญก็สวัสดีค่ะ